มีสามมีสามคู่เลขเลข
เอา ครับ
สอง แปดเจ็ด
อืม
อ่ะเขียนให้
ตอนนี้
สองแปดเจ็ด อีกชุดหนึ่งตัวยังกับปู
แปดเจ็ดแปดแปดเจ็ดแปด
ชุดหนึ่งนั่นนี่นะไม่สองศูนย์กับสี่ศูนย์นี่แหละ
ครับ
เขียน
สองแปดเจ็ด
สามตัวไหมปู่
อ่า
สองแปดนะก็สอง
เออสามสามตัวเนี่ยมีตอนปอปู
แปดแปดเจ็ดแปด
แปดเจ็ด
วางละ
พร้อม
สอง แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
เดี๋ยวปูทวนสามตัว แปดศูนย์แปดแล้วก็แปดเจ็ดแปดแล้วก็สองแปดเจ็ดบ่
อ่า อ่า แปดศูนย์แปด แปดเจ็ดแปด อยู่ในป่านั่น
แล้วก็สองแปดเจ็ด
เออสองแปดเจ็ด
อ่ะเป็นสามหาง
ถือป่ะค่ะ
เออ
โอเค
ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี มีความสุขความเจริญ ขอให้เงินไหลกองขอให้ทองไหลห้อมให้ลังมาเป็นก้อนขอเอาพรย่อมมวนเป็นของขวัญปีใหม่ ขออุบาทให้หนีไก่แนวจังไรหลีกเป็นเว้นหายภายนี้ให้สุขีเด้อสุขลำคือคองธรรมพระเจ้ากล่าว ให้อายุยืนยาวคือพ่อใช่ใหญ่กว้างความกังหุ่มเงาพ่อให้ฝูงลูกเต้าสนเพิงความสุขหายจากโรคาถูกยาได้มีมาตองให้เงินทองไหลล้นเกินคนทั้งโลกความทุกโศกกลายเป็นเวียนหายภายหนี บุญกุศลที่โมเจ้า มาหาหลวงตาเหมือนมื้อนี้สาธุเด้อขอให้เป็นชัดแก้วบ่ท้องรองนังให้สำเร็จความหวังในมโนเนือกไว้ในหมู่ใจหมู่เจ้าคู่สุอันขั้นหมู่เจ้าปรารถนาสิ่งใดให้หมู่เจ้าได้สิ่งนั้นสมดังมโนรสปรากฏในเมืองคนอย่าได้จนเงินใช้ให้มันคือพรขาโฆษณาเอิญสั่งมโนในใจหวังอยากได้หยังให้หลังหล่นอย่าจนให้โคสุแนวขั้นหมู่เจ้าอยากได้แก้วมัดจีผลนิพพานมีเงินสร้างหลังสูงให้อยู่เย็นสาเด้อเจ้าคิดอยากเอาดวงแก้วแนวใดได้ง่ายสาธุเด้อ โอ้ย ให้หมู่เจ้านี่มีตั้งแต่ความสุขสบายย้ายทุกข์ยากให้เงินใช้ยาขาดเป๋า ยาอกใจครับเศร้าเอาอังอกปัญญามีโรคาในไก่สวงหายสบายเนื้อ สาธุเด้อให้บุญนำมาเฟื่อให้บุญนำมาเฝ้าอย่ามีเหงาเท่าสัวให้ได้เป็นเจ้าสัวมีเงินทองมากล้นได้คนยองนับถือ เฮาเพิ่นจังว่าฮักกันไว้เถิดพี่น้องอย่าให้แตกสามัคคี ตัวอย่างมีเมืองเขมรเขาแตกกันไปแล้วต่างก็พากันแย่งปิ่นเจียวชิงอำนาจสร้างให้เกิดเข็นขาหมาหน่อยผู้รับกรรมคนไทยเฮาหกสิบเจ็ดสิบกว่าล้านนี่ละ ยายมันแตกแล้วเจ้าเขาแน่อย่าแว่หนีสามัคคีร่วมกันอย่าหวั่นไหวให้เพ่มาง ซอยกันทำน้ำกันสร้างผู้ที่เป็นนายพ้นกันมั่วอ้างว่าตัวใหญ่ บำรุงสุขพวกภัยพัฒนาประเทศบานอย่ามัวแย่งแข่งเจ๊กัน เด้อน้อง เด้อเด้อเอ้ยโอ้ยเด้อเด้อ
สา
อ่าสาธุ
สาธุเจริญเจริญเด้อเอฟ
สาธุสาธ
ซี เดุ้ อทุกผู้ทุกคนเด้อ
สาธุสาธุสาธ
ให้มีโชคมีไส้น้ำ
ุ
ปู่เหมือนเด้อปู่เหมือนฝันแม่นเด้อ วันนี้ก็ฝันได้จังสี่ละ
เออ เอฟซี
คุณพ่อ
สิจำเราได้บ่นี่
อืม
แต่ก็
บ่จำไม่ดอก
เจตังก็เอิ้นแต่ปู่เหมือนคือเก่านี่แหล้ว
เออ
พ่อเหมือนเนาะ เอาชีบ่หรือว่าปูเหมือน
เอาปู่เหมือนคือเก่าเรานั่นล่ะ
เอาปูคือเอาล่ะ
เอาปูเหมือนเนาะ
เท่าเราไปเดี๋ยวเขาเอิ้นปูนั่นล่ะ
เราเป็นเอกลักษณ์นะครับเนาะ
ครับ
ครับ งวดประคันไปนะครับ ปูถือฮอดสามตัวสองตัวแล้วเตี๋ย
งวดเบิ้งหันนั่น งวดเบิ้งหันน่ะแม่นพี่สาวใหญ่มาบอกศูนย์ห้า
หมด
อืม
พี่สาวไงจังไดปู่
พี่สาวบ่ทันตายนี่
เอาเพิ่นมาบอก
เพิ่นฝันฝันฝัน
โอ้ฝันเห็นเพิ่น
ฝันมาอัน มาบอก ก็เลยว่าอัน เอ้ยสิไปว่าซั่นเดี๋ยวสิลงเหียไปที่ที่ลงน้ำเพิ่นว่า เอาไปจะให้บ่ทันตายเจ้าสิไปหยังว่าซั่น ไปรวดประจำดวงข่อยละเพิ่นว่า
พี่สาวว่า
แต่ว่าบ่ทันตายเรื่อยนั่นงวดนั่นงวดก่อนเนาะ
ค่ะ
หมดก่อน
บ่งวดศูนย์ห้า
อืมห้า
ค่ะ
เออเออห้าศูนย์ศูนย์ห้าน่ะ
ศูนย์ศูนย์ห้า
งวดที่ผ่านมาก็คือใหายเจตังเนาะ
จังหวัดที่ผ่านมาให้เจ๊ตังเจ๊ตังไปมีผู้ถือบอจะมาถามเจ๊ตัง
นั่น เอฟ ซี ผู้ใดเขามาเบิงคอมเมนต์มาในเด้อ
เป็นจังไดเนาะผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่กาฬสินธุ์
เนาะ มันช่องเนาะน้อยน้อยช่องแม่ปู
งวด งวดนี่เด้อบาทเนี่ย ให้ไปแล้วเด้ล่ะ
ฝันจะไหนครับ
ให้เจ๊ตังไปทำตัวเก่าน่ะเขาเอาป่ามาให้คือ
ฝันจะไหนครับคุณปู
เราความฝันก่อน
ให้ให้ไปแล้ว
เราความฝันเด้
เอา เอฟ ซี ผู้มาใหม่
ฝันเอา เอาป่ามาให้คือเก่า
ค่ะ
อืม ป่ามาให้คือเก่าเอามาให้แปดตัว
ความฝัน
อืม
ปลออา
เป็นพ่อ
ปลา
ปลา
ใหญ่ฝัน
ปลาเป็ด
ฮะ
อืมเป็นพ่อใหญ่ฝัน พ่อใหญ่ฝันนั่นตายแล้ว
อืมอันนี้เป็น
อืม
พ่อใหญ่ฝันนั่นเป็นผู้มาผู้เพิ่นเขียนก่อนแต่งก่อนเทศก่อนล้ำให้ปู่
พ่อใหญ่
อืม เป็นครูบาอาจารย์
อืมครับ
เออเพิ่นครูบาอาจารย์
ค่ะ
เออสิมาฟังเทศจำได้บ่ว่าซั่น
อืม
อันอัน ค่อยเขียนให้เพิ่นว่าเขียนจำได้เบิด
ค่ะ
ว่าซั่น
ค่ะ
ก่อนศีลห้าเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
ก่อนศีลห้า พอกันเล่าให้ฟังโลด
ครับ
ความรู้หลายแต่ว่าทำดีหน่อยแต่วังเด้อบาปสิได้บาปตัวได้คักแล้วความศีลห้าบ่อยู่นำมีแต่เว้าให้ฟงคนชอกช้ำศีลบ่อยู่นำพ่อโตมีแต่ความโมโหโกธามาอยู่นำจนเบิดเกลี้ยง
ค่ะ
ครับ
บ่มีเหลืองบ่มีสิวศีลธรรมมันล้ำค่าเพราะปันป่าขาดน้ำข้าวหน่อยหากสิตาย
ครับ
พ่อใหญ่เหมือนสิขอเตือนน้องและอ้ายให้พากันสร้างก่อแต่ความดีให้หลีกหนีความเลวๆอย่าสิเอามาใส่ ให้สดใสบ่มีเศร้าคันเอาธรรมมาเป็นหมู่ความบดสูก็สิพ้นคันศีลห้าได้อยู่นำ
ค่ะ
พระพุทธองค์พระยังกล่าวไว้เฮาย่างตามทางให้เฮาว่างขายกไปสู่ทางสวรรค์ผ้าท่านพระหะคือกันให้ ในจิตใจของเฮาบ่เปื้อนฝุ่นศีลพระหานี่ก็สิบุญให้เฮาได้ขี่ไป พระวนาบอกไว้พระหาใหญ่คือเฮือกลบุญกุศลทั้งสามคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นี่ล่ะสิส่งเฮาไปถึงที่เฮ็ดเอาที่จะถึงห้องสวรรค์ท่องไปได้ง่าย เชิญพ่อตาแม่ยายทั้งญาติพี่น้องพากันทำสร้างก่อบุญเด้อว่าซั่นพ่อว่าโอ้เจ้าคือจื้อได้คักแท้ พ่อใหญ่เหมือนว่าซั่นนะว่า
ค่ะ
ครับ
ผู้เราแต่งก่อนให้นั่น
เพิ่นเสียชีวิตแต่บ่ครับปู่
แล้วตายแล้วแล้ว
โอ้
เออมันถ้าบ่ตายแล้วก็เก้าสิบระดับพันนี่ เก้าสิบปีนี่ละ
ครับ
บาทที่นี่ ก้อนเสียนฟังเทศเราเงินให้สักก้อนดี
เอาเงินให้ปูบ่
ให้ยี่สิบบาท
เศร้าบาทยี่สิบบาท
เอาให้ยี่สิบบาท เขาที่ฟังเทศเดี๋ยวนี้เขาจ้างฟังเทศว่าสั่นแล้วว่า
ค่ะ
มันเล่านี้แต่พอเป็นสี่สิบบาท
เอา เอาให้เศร้าเป็นสี่สิบ
ในความฝัน
เออในความฝันนั่น
สันบ่
ก็ออกดอกไว้แต่ละ
จาก
ออกดอกเท่าตัวแล้วตัวนี้
มาเราออกเราเอานี้พิษไปเราพอเป็นสี่สิบบาท มันสิเป็นศูนย์สองสี่ศูนย์บอก
แปลว่าจังไดน้อบาทนี่
จังว่าพอว่า
ศูนย์สองสี่ศูนย์แบบตรงๆ
แปลจังไดปู่แปลว่าจังไดครับ
พอกับว่าสิซื้อใส่สี่ศูนย์สองศูนย์นี่แล้ว
โอ้มาถึงทางกับสองศูนย์เฮา
สองศูนย์สี่ศูนย์
หืม
มักสองศูนย์
มีเลข
นั่นแหละ
มีคนมักนำอยู่เด้อ
เอามาให้ที่แรกเลยเป็นเก้าบาทยี่สิบบาทบัดเราไปนี้แล้วมันโอ้ยมันคือมีสี่สิบเนาะพอยังฝันเอามาให้ว่าจันว่า
ค่ะ
แล้วก็พูดเท่าค่ะก็ได้ละว่าแล้วก็อายุแล้วกับแปดสิบ เจ็ดสิบแปดสิบไปแล้วเดี๋ยวแล้วก็ก่อนพอสามสี่ปีผมเด้
จากสองศูนย์เป็นสี่ศูนย์บัดนี้เฮาเขียนเลขเอาตัวใดปู
อืม อืม
สองศูนย์สี่ศูนย์บ่
มีเท่านี้ตัว
เนี่ยฝันมาป้ามาให้ได้ครับ
อืม แล้วบัดนี้ความฝันแหมค่ะปู
เออ อันปลานั่นปลากันมันก็เข้าทำนองเก่าอันออกอันไปเสียก่อนมันก็อันปลาแปดตัว
ทำนองเก่าอัน
เอออันเก่าอันพ่อออกไปอันอันเจ๊ตังออกไปแล้วละ
เอาเอฟ ซี มาใหม่เพิ่นก็อยากถามว่าไอ้ที่ปูให้ไปนั่น
ไอ้นั่นละอันอันเก่านั่นให้นั่น ให้ไปนั่น แปดเจ็ด แปดแปด
แปดเจ็ดกับแปดแปด
ฝัน
เออปลาแปดตัวเดี๋ยวให้ไม่นี่
ค่ะ
แต่มันก็ออกทำนองนั้นแล้ว บัดที่นี่เลขหาสามอันสามตัวน่ะมัน แปด ศูนย์แปด
อืม
แปด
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 ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
แปดศูนย์แปด
เจ็ด แปด
แปดศูนย์แปดกับแปดเจ็ดแปด
แปดแปดเท่านั้น
อ๋อแปดแปด
อ๋อสองตัวนี้
สองตัวมีแปดแปดอีก
ผู้เน้นไป
มีแปดแปดกับเจ็ดเจ็ด
สองตัวแปด
อ๋อ
ต้องตัดออกอยู่
แปดกับแปดเจ็ด
เอาบ่บ่ต้องหรอกให้เพิ่น
ในอยู่ในสามตัว
ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี มีความสุขความเจริญ ขอไอ้เงินไหลกองขอไอ้ทองไหลห้อมให้ลังมาเป็นก่อนขอเอาป้อนย่อมมวนเป็นของขวัญปีใหม่ ขออุบาทให้นี้ไก่เนื้อจังไรหลีกเบนเบ้นหายภายนี้ให้สุขีเด้อสุขลำคือคองทำพระเจ้ากล่าว ให้อายุยืนยาวคือพ่อใช่ใหญ่กว่างกว่ำกังหุ่มเงาพ่อให้ฝูงลูกเต้าสนเพิงความสุขหายจากโลคาถูกยาได้มีมาตองให้เงินทองไหลล้นเกินคนทั้งโลกความถูกโศกไก่เป็นเวียนหายภายหนี บุญกุศลที่โมเจ้า มาหาหลวงตาเหมือนมือนี้สาธุเด้อขอให้เป็นชัดแก้วบ่ท้องร่องนังให้สำเร็จความหวังในมโนเนือกไว้ในมุใจมุเจ้าคู่สุอันขั้นมุเจ้าปรารถนาสิ่งใดให้มูเจ้าได้สิ่งนั้นสมดังมโนรส ปรากฏในเมืองคนอย่าได้จนเงินใช้ให้มันคือพรขาโฆษณาเอินสั่งมโนในใจหวังอยากได้หยังให้หลังหล่นอย่าจนให้โคสุแนวขั้นหมูเจ้าอยากได้แก้วมาจีผลนิพพานมีเงินสร้างหลังสูงให้อยู่เย็นสาเด้อเจ้าคิดอยากเอาดวงแก้วแนวใดให้ได้ง่ายสาธุเด้อ เออ โอ้ย ให้หมู่เจ้านี่มีตั้งแต่ความสุขสบายอย่าให้ทุกข์ยากให้เงินใช้ยาขาดเป๋า ยาอกใจครับเศร้าเอาอังอกปัญญามีโรคาในไก่สวงหายสบายเนื้อ สาธุเด้อให้บุญนำมาเฟื่อให้บุญนำมาเฝ้าอย่ามีเหงาเท่าสัวให้ได้เป็นเจ้าสัวมีเงินทองมากล้นให้คนยองนับถือ เฮาเพิ่นจังว่าฮักกันไว้เถิดพี่น้องอย่าให้แตกสามัคคี ตัวอย่างมีเมืองเขมรเขาแตกกันไปแล้วต่างก็พากันแย่งปิ่นเจียวชิงอำนาจสร้างให้เกิดเข็นขาหมาหน่อยผู้รับกรรมคนไทยเฮาหกสิบเจ็ดสิบกว่าล้านนี่ละ ยายมันแตกแล้วเจ้าเขาแน่อย่าแว่หนีสามัคคีร่วมกันอย่าหวั่นไหวให้เพ่มาง ซอยกันทำน้ำกันสร้างผู้ที่เป็นนายพ้นกันมั่วอ้างว่าตัวใหญ่ บำรุงสุขพวกภัยพัฒนาประเทศบานอย่ามัวแย่งแข่งเจ๊กัน เด้อน้อง เด้อเด้อเอ้ยโอ้ยเด้อ เด้อ
สา
อ่า
สาธุเจริญ
ธุสาธุ
สาธุ
เจริญเด้อเอฟ
สาธ
ซี เดุ้อทุกผู้ทุกคนเด้อ
สาธุ สาธุสาธ
ให้มีโชคมีไส้น้ำ
ุ
ปู่เหมือนเด้อปู่เหมือนฝันแม่นเด้อ วันนี้ก็ฝันได้จังสี่ละเดี๋ยวนี้